สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
SPECTER Special
SPECTER Special
เบื้องหลัง EP คริสต์มาสที่ปล่อยไม่ทันคริสต์มาสเพราะตอนนี้สตูน้ำท่วม <laughs> นี่นะครับ
โย่แต่เราก็ไม่ท้อนะ เราจะทำให้ถึงที่สุด
เฮียเดอเฮียเดอเอาเรื่องเอาเรื่อง
นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังเคร่งเครียดนะครับ เพราะว่า
เก่งเครียด
กำลังปั่นเลย
ปั่นก็แย่ไม่มีบุหรี่ดูดนี่
ไม่ หาไฟล์เพลงไม่เจอดี
เออว่ะเออ
ชัวร์นะ
แล้วไฟมันไปไหนไฟ
ถ่ายได้หมด ชัวร์นะ
ชัวร์นะ
อย่าลืมดูนะ10เพลง
10เพลง
เจอกัน
เจอกัน
ไม่รู้วันที่อะไร
10เพลงมันแค่เพลงเดียว
วันคริสต์มาสลงปีใหม่อ่ะ
ดู teaser ดู teaser ก่อน
คุณอยู่ในใจผมตลอด
โย่
ผมจะกลับไปและไปกอด ในวันที่คุณรู้สึกแย่ ผมอยู่ข้างๆคุณตลอด ผมอยากให้คุณกลับมาก่อนเพราะใจของผมมันเริ่มอ่อน
ผมยังคงอยู่ตรงที่เดิมคงไม่มีสิทธิ์สนิทกับคุณเท่าเดิมมาคุณคนอย่างผมมันไม่มีเงินไม่นานก็คงเป็นเหมือนว่า
เอา
ใจยังคิดถึงคุณตลอดเวลาผมเพียงแค่เพียงมันธรรมดาเอาหัวมันแล้ว
เออไปได้หมด
นี่ก็บรรยากาศนะทุกคน รอติดตามด้วยไม่นานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่ แต่ว่าลงแน่นอนชัวร์ชัวร์นะ ชัวร์ bro
ลงคริสต์มาสปีหน้านะครับ
เฮ้ย
คิดมันปีหน้าปีนี้
เพราะปีนี้ไม่ทันแล้วนะครับ
ไม่ใช่
เออยังไม่ได้แต่งเลยว่ะเฮียต้องแต่งเพลงก่อนนะเออ
ดูแบบมีอะไร
กี่หลุมแล้วครับ
คุณทำให้ผมได้คิดถึง ผมภาวนาและนึกถึง
ดูไปประมาณ
ตลอด
10กว่าหลุม
จะกลับไปและไปกอด
แต่ตาไม่แตกลองคิดดู
ในวันที่คุณรู้สึกแย่ผม
เป็นไงครับหลังจากที่แบ็กชีฟได้พูด reaction ของแต่ละคนไป
เริ่มอ่อน
ผมยังคงหยุดอยู่ตรงที่เดิมคงไม่มีสิทธิ์
ขอบคุณนะขอบคุณที่คอมเมนต์พอดีจะกลับจะแก้ไขครับ
มีเงินไม่นานก็คงเป็นเหมือนว่าแต่ภายในใจยังคิดถึงคุณตลอดเวลาผมเป็นแค่เพียงคนธรรมดาจากที่คำไม่มีราคา
อะไรนะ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 โอ้โอ้
ร้อยบ้าเวลาไม่เห็นเลย
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
โคตรมัน
ไอ้เบ้งโอทำไมวะอ๋อชอบลามเหมือนชอบลามชอบลาม
คุณทำให้ผมได้คิดถึง ผมภาวนาและนึกถึง
คุณอยู่ในใจผมตลอด
เอ๊ะ
ผมจะกลับไปและไปกอด
เอ๊ะเด้อ
ในวันที่คุณรู้สึกแย่ ผมอยู่ข้างๆคุณตลอด
เออ
ผมอยากให้คุณกลับมากอด
เออ
ใจของผมมันเริ่มอ่อน ตรงที่เดิมคงไม่มีสิทธิ์สนิทกับคุณเท่าเดิมมาแต่ภายในผมนั้นไม่มีเงินไม่นานก็คงเป็นเหมือนว่าแต่ภายในใจยังคิดถึงคุณตลอดเวลาผมเป็นแค่เพียงคนธรรมดาหาเช้าถึงค่ำไม่มีราคาว่ะ
ว้าว
บ้าเลยไม่นอนเลยนะคือ
ครับผม วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ อย่าไม่เหรอ
ในวันที่คุณรู้สึกแย่
อ่ะ let's go
ในวันที่คุณ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ทุกคนนะครับว่าเป็นยังไงในสำหรับ EP นี้ที่เรากำลังจะทำครับผมสำหรับผมคิดว่า ผมจะทำให้ดี
ในวันที่คุณรู้สึกแย่
ใน Merry Christmas นี้ ให้ทุกคนได้เสพผลงานเรา สำหรับ ตามนั้นแหละ
ในวันที่คุณรู้สึกแย่ ในวันที่
ริวจูจางครับผม
ผมจะกลับไปและไปกอด ในวันที่คุณรู้สึกแย่
เปลี่ยนง่ายดีนะ
ตลอด
เลียวเลียว
ผมอยากให้คุณ
ชัวร์นะเจอกัน
ใจของผมมันเริ่ม
ก่อนปีใหม่นี้แต่ว่านี่ไม่รู้ลงก่อนหรือว่าลงหลังตอนลงหลัง ไม่รู้คลิปนี้ลงก่อนหรือลงหลัง EP แต่ว่า10เพลงเจอกัน
ชัวร์นะ
ชัวร์
ป้ายเคโอนต่อครับผม
เย่ เคโอนะครับ
บอกเด็กชายนะ
เคโอติดตามช่องด้วย
สั้นๆได้ความภาคภูมิ
มีแค่ปกครับไม่มีเพลง
เย้ ทำปกรอแล้วทำปกรอ
มีแค่ปก
อย่าลืมนะน้องผมทำปกรอแล้วอย่าลืมฟังอัลบั้มน้องผมนะกำลังจะปล่อยกำลังเขียน
20 เพลง
ไปต่อครับคนต่อไป
ครับ ดีใจมากครับ
สั้นๆจะได้ใจความ
ผมจะกลับ
อ้าวเมนทอส
ก็ขอบคุณทุกคนทุกคนในแก๊งครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันครับ
ตัวไม่เขียนเลยเหรอ
จบเลยครับ
สุดท้ายแล้ว Spectre Special 3 2 1 Spectre Special
ง่าย
เบอร์มันเสียงสูงไม่ไอคีไอบีเนี้ย
อะ
ไม่รู้ว่ามัน
ไม่ที่ขึ้น octave สูงอ่ะให้ตัวโน้ตมันชัดขึ้นเพื่อที่จะให้จับ auto-tune ได้ง่ายส่วนคีย์ต่ำมันใช้ได้แต่ว่าให้หาคีย์ตรงก่อน ไป ผมนั้นอยากอยู่อยากมีความสุขกับคุณก่อนไป
ลอง D major ก่อน
ผมนั้นอยากมีความสุขกับคุณก่อน คุณจะไป ผมคงเหงาใจ เพราะผมรู้ว่าคุณนั้นต้องไป ผมทำได้เพียงนั่งเหงาอยู่กับใบ
มันต้องมีแต่เวลาที่จะช่วยเยียวยา คำตอบ
เปลี่ยน ไม่ใช่ กูรู้เลยเนี่ยขึ้นมาแบบนี้ มึง เราต้องใช้คีย์สูงเพื่อที่จะหาคีย์ ต้องใช้ octave สูงเพื่อที่จะหาคีย์ แล้วพอหาคีย์ตรงแล้วเราค่อยนะ ไม่ใช่ ลองดู minor ก่อนแล้วเข้าไป major เอาไว้หมดเลย
สุขกับคุณก่อน
อุ้ย
สุขกับคุณก่อน
มีแต่แกบสูบบัญชา
จะไป ผมคงเหงาใจ เพราะผมรู้ว่าคุณนั้นต้องไป ผมทำได้แค่เพียงนั่งเหงาอยู่กับใบ คริสต์มาสนี้คงจะเป็น
ลูกชายแม่ก็คงทำได้เท่านี้ไม่มีเลขสี่ในใบเกตแต่ผมมีเลขหกหลักอยู่ในบัญชี
ขอช่วยคุณภูมิพาไปดูโซนที่เราจะนั่งแต่งเพลงกันหน่อยครับ
ลงจากเครื่องบิน
โซนที่เราจะนั่งแต่งเพลงเราจะนั่งกันตรงไหน
มันมีแต่เพื่อนกิน
เฮ้ยฟังอยู่ไหม
วันต่อวันกูไปเมืองต่อเมืองกูมาล้างแค่มึงเธอทำกูไว้
ไม่ฟังกูแล้ว
<laughs> อะไรพี่
พาคุณไปทัวร์สตูดิโอหน่อยครับ
นี่ครับ
พาผมไปทัวร์หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงปิดเพลงก่อน นี่นะครับสตูดิโอเรานะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมีบ่อเต่านะครับไม่บ่อปลา
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ปลาตายหาหมดแล้วครับ
<laughs>
เพราะว่ามันมีคนโยนขี้บุหรี่เข้าไปนะครับ
พวกเหี้ยนี่แหละครับ
ครับ ในนี้แหละครับไม่รู้ใครครับ
ทุกคน
โยนขี้บุหรี่ไปทำให้ปลาตายหานะครับ แล้วก็สตูดิโอของเรานะครับ ไม่ใช่บ้านนะครับ เป็นศาลานะครับ
เย็ดเค นี่สั่งซื้อมาโดยเฉพาะเลยครับ
ใช่ สั่งซื้อมาโดยเฉพาะเลย
เย็ดโด
ครึ่งล้าน
เย็ดโด500,000นะ
ทำจากไม้สักทองนะ
เย็ดเคสักทองเท่านั้น
ทองนะนี่คือทองนะ นี่ก็ทองนะ
เออ นี่นะครับ แล้วเรามาดูลวดลายของประตูบ้านนะครับ เอ้ยประตูสตูดิโอแล้วนะครับ นี่นะครับลายดอกไม้วินเทจนะครับ
เย็ดโดวินเทจด้วย
มีช่องแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าทำให้เพื่ออะไรนะครับ แต่ว่าวินเทจนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
แล้วเข้ามาด้านในครับ เราก็จะมีแซกโซโฟนนะครับ มี rack นะครับ มีดาบพิฆาตอสูรนะครับ มีปลั๊กนะครับ
เป็นอุปกรณ์ในการแต่งเพลง
ใช่แล้วครับ แล้วก็เราจะมีที่ไว้สำหรับให้คนนอนนะครับ
สำหรับใครกูว่าไม่ไหวแล้วเย็ดแม่กูแต่งเพลงมาทั้งวันแล้วอัดเพลงมาทั้งวันแล้วก็
นอนครับ
ไม่ไอ้เหี้ยเนี่ยนอน
คุณแต่งเพลงเหนื่อยจนนอนเลยเหรอครับ
ไม่ครับไม่มีที่นอน
<laughs> ไม่มีอะไรทำด้วย
เราเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมหนึ่งตัวนะครับ ยานะครับยำนะครับ แล้วก็หม้อนะครับ ใส่กระท่อมนะครับ
แล้ว
ก็อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ น้ำท่อมครับ
ซูมเลยครับ
น้ำท่อมครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับอันนี้ สิ่งต่อมานะครับ ไมโครโฟนนะครับ อันนี้เป็นไมโครโฟนนะครับ ที่
ถูกน้องไมโครโฟน
ที่ไหนวะพี่ไมโครโฟนนี้
ของอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ของอะไรสักอย่างนะครับซื้อมา550
เอ้ยไม่ใช่550 4,000 มึงพูดซะหมดราคาเลย
นี่นะ
กูแค่ BM 800
หน้าจอ Acer นะครับ
ยิดดู
ไม่ร่วมใครเหมือนกันนะครับก็มารวมกัน
สนับสนุน สนับสนุนโดยกีตาร์ .com
แล้วก็มีโน้ตบุ๊กของพี่ตองนะครับ
ยิดโด
แล้วก็มีลำโพงนะครับของพี่โซนนะครับ
ยิดโด
แล้วก็มีเก้าอี้ของพี่ทอสนะครับ
ยิดโดเอามารวมกัน
เขาเรียกว่า Mix and Match
เย็ดโด
เป็นการผสมผสาน
ไม่รวมกันชัยชนะไม่
รู้ไหมครับว่าทำไมเราต้อง Mix and Match
ทำไมล่ะครับ
เราไม่มีงบ
ไอ้ใครมีอะไรก็มารวมกัน
ใช่
ชัวร์นะ โปรดิวเซอร์ผมกำลังทึ่งกับ ไฟล์เสียง นะกำลังงงหมดแล้วว่ากูต้องทำอะไรก่อนตอนนี้ <laughs> กูต้องทำอะไรก่อนดีวะไอ้เหี้ยกูงงไปหมดแล้ว
ลบลบลบ
นี่ครับลบนะครับ
ลบหมดเลย อย่าหลายแท็กจัดอ่ะ
โอ้ยใส่ใจอ่ะ มีกี่เพลงน้อง บอกเขาอีกรอบสิ
มี7เพลงครับ
เอ้ย <laughs> 10เพลง
10
มึงทำ EP เดียวกูไหมนี่
ไอ้น้องไปจำมันเก่าไง มี10เพลงครับ
เย็ดโดมี 10เพลงนะ
ตอนนี้
ไม่เสร็จสักเพลงที
ครับ ไม่เสร็จสักเพลงเลย
แต่กำลังปั่นนะ
กำลังปั่น
แต่เชื่อว่า
ผมก็กำลังปั่นอยู่นะครับ
ปั่นเพลงเหรอ
ครับ ปั่นเพลง
เราก็มาฟังวันมีวันต่อนะครับ
ผมจะเพลงแล้วนะครับ กรุณาปิดประตูให้ผมหน่อย
ปิดประตูในการอัดเพลงนะครับ เพราะถ้าไม่ปิด
เสียงมันออก
เสียงมันเข้าแล้วก็เสียงมันออกรวมๆกัน
ใช่ใช่
อ่าใช่เหรอ
ใช่
แต่อย่างน้อยเขาก็ชมพี่ว่าท่อนหน้าใส่มาเยอะดีก็โอเคถือว่าโอเคอยู่
ชัวร์นะมินทอนนะ
ชัวร์ครับ
เขียนเพลงมั้ง
เครียด อย่าเดี๋ยวเราอย่าไปเครียดอยู่เลยที่เลย
ขยันทำงานเลยนะ
เขียนเพลงมั้งนะ
ขยันทำงานเลย
ผมจะพาทุกคนโอ้ย เมื่อกี้ติดสิ่งไม่มาตรงนี้
ท็อปสตาร์ได้
นี่ กำลังอัดเพลงกันเลย เฮ้ยอย่าดังอีดิอัดเพลงอยู่
ผมนั้นอยากมีความสุขกับคุณก่อน
เฮ้ยไปติดเหี้ยเลย
คงจะเป็นวันสุดท้ายและคงไม่มี ในวันต่อไป
สุดยอดมากเลยนะ คุณภูมิมีอะไรจะพูดไหมครับ ใน spoil ปกอัลบั้มคุณหน่อย
PSL ครับ PSL
พี่ถ่ายนี่ก่อน
<laughs> ส่วนผสมที่สำคัญของการแต่งเพลงนะ ขาดกัญชาไม่เป็นไรแต่ท่อมห้ามเด็ดขาด ท่อมห้ามเด็ดขาด ชัวร์นะทุกคน นี่คือสตูดิโอใหม่ของเราหลังจากที่สตูดิโอเก่าที่บ้านโซนน้ำท่วม อยู่ไม่ได้กันเลยทีเดียว
ลงกับเครื่องบิน มันมีแต่เพื่อนกิน
ลงจากเครื่องบิน
วันต่อวันกูไปเมืองต่อเมืองกูมาล้างแค้นมึงไม่ทำกูไว้
ฟังนะ HK นะ PSL นะสักวันน้องผมนะจะต้องไปฟีดกับคุณให้ได้นะ
เฮ้ย
รอน้องผมแป๊บนึง น้องผมกำลังนอน มุกเฮียอะไรวะ spoil ปกอัลบั้มคุณหน่อย เย้ ยังภาคนะอย่าลืมติดตามนะยังภาค นะน้องผมกำลังเขียนอัลบั้มเลย
ไม่เรียนแคลก่อน
นะเรียนแคลเสร็จเจอกันอัลบั้ม นะ ยัดเยียดให้มันทำอัลบั้มนะ <laughs> เจอกัน หลังเรียนแคลเสร็จหลังผ่านแคลสองนะ
แคลหนึ่งอยู่เลย
แคลหนึ่ง
เอาชิบะ <laughs> แล้วเติมที่แล้วไม่เรียนแคลหนึ่งดิ
น้องบอกน้องเรียนแคลสี่ตัว
โอ้ย
พื้นฐานแคล
พื้นฐาน
ตายโหงเห็นไหม
แคลสองแคลสาม
โอเคนะ นี่กำลัง ปั่นเลยนะ ปั่นงานเหรอครับปั่นกระดอ นี่ครับ
รอดเพลงอยู่ครับ
7K คุณรู้สึกยังไงครับคุณไตเติ้ล
ก็
อย่าร้องน้องอย่าร้อง
ไม่ได้ร้อง
ใจเย็น
อยากกินท่อมเลยหน่อยดิ
รอแป๊บนึงนะท่อมกำลังปรุงนะ นี่ อุปกรณ์สำคัญในการแต่งเพลงของพวกนี้นะครับ
กินน้ำ